วัสดีค่ะ พบกับซูซานอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงคนที่เกิดวันพุธปีฉลูกันค่ะ ค่ะ คุณนะคะค่อนข้างเป็นคนที่หัวแข็งมากเลยค่ะ คุณมักจะได้รับความเดือดร้อนจากคำพูดของคุณเอง การทำงานของคุณนะคะ หากคุณทำงานเป็นข้าราชการหรือทำงานประจำ คุณจะไม่ค่อยก้าวหน้า เพราะคุณชอบเถียงหัวหน้าค่ะ และคุณนั้นเวลาคุณที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคุณนะคะ คุณมักจะเถียงทันทีหรือพูดออกมาทันที โดยไม่ไตร่ตรองว่าคนที่คุณเถียงไปนั้นจะรู้สึกกับคุณยังไง และความรู้สึกของเจ้านายของคุณในบางครั้ง คุณจะถูกมองว่าคุณนั้นไม่ให้เกียรติเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเลยค่ะ ค่ะ และในเดือนนี้เป็นต้นไปตลอดจนใน 3 เดือนนี้นะคะ การค้าขายของคุณนะคะ จะคล่องขึ้น พอหมุนเงินได้ค่ะ และในเรื่องหนี้สินนะคะ คนไหนที่รู้สึกว่าเรื่องหนี้สินคาราคาซังเก่าอยู่นั้น ก็แนะนำว่าให้โทรคุยกับเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ของคุณพอที่จะคุยรู้เรื่องและประนีประนอมหนี้ได้นะคะ และคุณคนไหนที่คิดจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้อาจจะต้องพักความคิดไปก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนงานนั้น ช่วงนี้ดวงคุณจะไม่ดีนะคะ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วอาจจะหยุด คือถ้าออกจากงานเดิมอะค่ะ อาจจะต้องหยุดงาน ไม่มีงานทำเป็นระยะเวลา 2-3 เดือนได้ และถ้าหากใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่หรือย้ายงานใหม่ก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนนะคะว่าให้ทางงานใหม่เรียกตัวคุณก่อน แล้วค่อยลาออกจากงานประจำอันเดิมนะคะ และดวงคุณนั้นตัวคุณเองพึ่งพาใครไม่ได้ค่ะ ดวงคุณเวลาเอ่ยปากหรือขอความช่วยเหลือใครมักจะถูกปฏิเสธอยู่บ่อยครั้ง ก็แนะนำนะคะว่าก็ควรที่จะอดทนและพยายามใช้คำพูดที่ดี พูดหวาน พูดเป็นมิตร และหน้าตาควรที่จะเป็นมิตรด้วยนะคะ และช่วงนี้นะคะ ให้พ้นเดือนนี้และเดือนพฤศจิกายนไป ดวงคุณจะดีขึ้นแน่นอน และคำพูดของคุณหรือนิสัยของคุณทำความดีเหมือนไฟตกน้ำเลยค่ะ ทำอะไรไปมักจะไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่า แต่ก็อย่าท้อนะคะ แนะนำให้ทำต่อๆไป การเงินของคุณในช่วงนี้เรื่องโชคลาภ โชคลาภของคุณมีน้อยค่ะ แต่ก็ได้มาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ การเงินคุณส่วนใหญ่จะเป็นมาจากการทำมาหากิน การพูด การคิดวิเคราะห์ที่ฉะฉานของคุณ บางครั้งคำพูดที่ฉะฉานของคุณมักจะทำให้คนที่ใกล้ชิดคุณเสียใจได้นะคะ แนะนำให้ขยันอดทนทำมากินค้าขายจะมีโชคมากกว่านะคะ ก็เรื่องความรักของคุณในช่วงนี้ ความรักของคุณค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยครั้ง คุยกันไม่ค่อยเข้าใจต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างเก็บเงินแต่ก็จะคุยกันรู้เรื่องในเวลาที่พากันไปช้อปปิ้งหรือพากันไปกินรับประทานอาหารและใช้เงิน และคุณควรระวังคนรักของคุณนอกใจคุณไปคุยกับคนข้างกายหรือคนอื่นเพราะคุยกับคนนอกสบายใจกว่าคุยกับคนรักนะคะก็แนะนำว่าเรามันตรวจสอบความรู้สึกและอารมณ์ตัวเองทำความรู้สึกตัวเองให้ดีอยู่เสมอจะได้ไม่ต้องเสียใจและโทษใครว่าคนอื่นนอกใจเราทั้งที่นิสัยเรานั้นค่อนข้างที่จะแย่ และก็คุณเองนะคะคุณผู้ชายค่อนข้างที่จะเป็นคนเอาอกเอาใจคนเก่งแต่คุณก็ไม่โชคดีเสียเลยเรื่องความรักคุณมักจะเป็นคนอาภัพเรื่องรักถ้าเป็นคุณผู้ชายแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณเองนั้นมีวาสนาดีในเรื่องความรักและคุณเองนั้นยังเป็นแม่บ้านแม่สีบ้านแม่สีเรือนเป็นคนเจ้าระเบียบ มักจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเรื่องงานบ้านบ้านคุณจะต้องเนียบแม้แต่ฝุ่นสักเม็ดก็ไม่ชอบนะคะ และคุณเป็นคนที่ใจบุญมากขยันทำบุญในบางครั้งเมตตาคนอื่นหรือสงสารคนอื่นจนตัวเองนั้นถูกยืมเงินมากจนตัวเองไม่มีจะกินอยู่บ่อยครั้ง และเลขมงคลที่ซูซานจะบอกนะคะ วันนี้เลขมงคลของชาววันพุธปีฉลู อาจจะเป็นเซนส์สักนิดนึงที่เป็นอันนี้เป็นเลขส่วนตัวนะคะที่อยากจะแนะนำ เลขมงคลมีเลขที่โดดเด่นคือเลข7และเลข6นะคะ โดดเด่นมากมันจะเป็นเลขเรียงนะคะ อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะคะ และเตือนระวังเผื่อ พรุ่งนี้หวยออกอาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับใครก็ได้ ข้อแนะนำนิดนึงค่ะ อันนี้ข้อแนะนำนิดนึงหากใครที่กำลังเครียดเรื่องธุรกิจแล้วก็ค่อนข้างที่จะอดีตที่ผ่านมาเคยทำแท้งมาและรู้สึกว่ามันพัวพันว่าไปดูดวงที่ไหนใครเขาทักว่าทำแท้งแล้วชีวิตจะไม่เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินไม่ขึ้นอันนี้ซูซานขอแนะนำด้วยประสบการณ์ส่วนตัวว่าการที่คนเราทำแท้งมานั้นแก้กรรมไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือทำให้ดีกว่าเดิมและพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นด้วยการไปบวชพระ การไปบวชพระเป็นยังไงในผู้หญิงเรานั้นไปบวชพระก็คือว่า มีท่านผู้รู้ ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งสอนซูซานมาว่าให้บอกต่อคนที่เรารักว่า คนที่ทำแท้งมานั้น ผีเด็กแท้งไม่สามารถทำให้กิจการการงานเราเจ๊งหรือวุ่นวายได้นะคะ ผีเด็กแท้งนั้นทำได้มากที่สุดคือทำให้เรานั้นไม่มีใครรักและเมตตาและอุปถัมภ์ทำให้คนรอบตัวเราไม่รักเรารังเกียจเรา เพราะผีเด็กแท้งนั้นรู้สึกว่าเรานั้นยังรังเกียจเขาและไม่รักเขา เพราะฉะนั้นแล้วหากวันนี้ เราอดีตที่ผ่านมาเคยผิดพลาดอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้แก้ไขด้วยการสำนึกรู้ว่าเราจะไม่ทำผิดเช่นนั้นอีก และ สิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือให้ไปบวชพระ บวชพระเป็นอย่างไร เราไปถามพระอุปัชฌาย์ที่วัด และไปถามท่านว่าท่านมีตารางเวรบวช พระใหม่เมื่อไหร่บ้าง และให้เราหาวันเวลาที่สะดวกไปร่วมบวชพระ กับ ใครก็ตามที่เราไม่รู้จักก็แนะนำว่าเป็นทริคนิดนึงว่าให้เราพนมมือแล้วก็สวัสดีทุกท่าน จะรู้จักก็ตามหรือไม่รู้จักก็ตาม ทำตัวเป็นมิตรภาพเข้าไว้ แล้วก็เข้าไปนั่งในโบสถ์ เมื่อเข้าไปนั่งในโบสถ์เสร็จแล้ว เมื่อนาคแห่นาคมาจนครบจำนวนที่ มัคคทายกแจ้งไว้ เมื่อนาคเดินเข้ามาในโบสถ์ให้เราพนมมืออนุโมทนาสาธุ เมื่อนาคเดินเข้าไปบนธรรมาสน์แล้วนั่ง เมื่อนาคบวชรับศีล10ให้เราพนมมือสาธุ ถ้าใครที่รู้สึกว่าพนมมือไว้ตลอดเวลาก็ได้นะคะ จะเป็นการให้เกียรติสถานที่และเคารพและไม่ควรพูดคุยกันในขณะที่พิธีการกำเนิดเกิดขึ้น และขอให้เราบวชจนเณรกลายเป็นพระสมบูรณ์ ได้รับบาตรจากพระ อุปัชฌาย์และพระครูบวช ได้รับย่ามจากพระอุปัชฌาย์เมื่อพระสมบูรณ์แล้ว ให้เรานำเงิน 20 บาทหรือ100 บาทหรือตามปัจจัยที่เรามี ให้อนุโมทนาสาธุ ไปใส่ในย่ามของท่าน นั่นก็ถือว่านับได้แล้วว่าเป็นการบวชพระหนึ่งรูป เพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำว่าให้ทำไปเรื่อยๆ ตราบที่เรายังมีลมหายใจ และเมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้กรวดน้ำให้กับสรรพวิญญาณบุตรของข้าพเจ้าที่แท้งไปนั่นเอง ซูซานก็มีข้อแนะนำเพียงแค่นี้ วันนี้ซูซานอาจจะพูดรู้สึกเหนื่อยไปบ้างเพราะไม่ค่อยสบาย แต่ก็อยากให้ทุกคน หมั่นทำบุญสร้างบารมี ทุน ที่ไม่ต้องลงทุน คือการสวดมนต์และนั่งสมาธิ หากทุกท่านทำได้ ทุกคนทำได้ บุญบารมีที่จะบังเกิดแก่ตัวท่านเอง จะทำให้ท่านมีแต่มิตรภาพที่ดีรอบตัวรอบด้านตลอดไป ขอบารมีพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ได้โปรด คุ้มครอง ศิษยานุศิษย์ของท่านทุกคน และเพื่อนๆของซูซาน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซูซานได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ซูซานขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ